ธรรมแท้ นานาธาตุ อานนท์กาลวัฏนี้เป็นอย่างไรนี่คือมรรคมีองค์แปด ความขาดสูญในกาลวัฏนี้มีขึ้นในยุคบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย บัดนี้เราจะขอกล่าวเตือนว่า เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย วันนี้จะมาแสดงธรรมนะในหัวข้อ รูป ปกาย นะกายะนะ ภาษาบาลีจะใช้คำว่ารูปกายะ รูปกายะคืออะไร คือที่ประชุมนะของรูป ก็คือร่างกายเรานี่แหละร่างกายที่เราบัญญัติถูกบัญญัติขึ้นมาเนี่ยเรียกว่ากายเรียกว่าร่างกาย รูปร่างร่างกายเนี่ย หญิงชายเนี่ย นะเรียกว่ารูปกายะ มันเป็นที่รวมที่รวมลงของรูปทั้งหมด ซึ่งมีอยู่จริงๆที่เป็นปรมัตถ์ นะรูปที่มีอยู่จริงนะฮะพิสูจน์ได้ค้นค้นได้พบเจอได้ มีทั้งหมดยี่สิบแปดเรียกว่าปรมัตถ์รูป หรือรูปปรมัตถ์นะ เพราะฉะนั้นตัวรูปกายะเนี่ยตัวกายะเนี่ยจะเป็นที่รวม รวมรูปทั้งหมดยี่สิบแปดเนี่ยรวมรวมลงในนี้เหมือนถังขยะ ที่ต้องรวมขยะทั้งหมดทิ้งลงในถัง นะแล้วถังจะห่อหุ้มไว้ อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเรามาดูรายละเอียด ในร่างกายของเราเนี่ยชีวิตเนี่ยที่ร่างกายเนี่ยที่ประกอบด้วยตา ตาเนื้อที่เราใช้ก็เรียกว่าตาเนี่ยหูจมูก ลิ้นกาย นะแล้วก็แขนขาลำตัวพวกนี้ เนี่ยเรียกว่า เรียกว่า ร่างกาย นะแต่ทีนี้มันก็จะมีรูปที่เป็นรูปจริงๆที่มันทำงานได้จริงๆเนี่ย รวมอยู่ในนี้ยี่สิบแปดรูป นะในยี่สิบแปดรูปเนี้ยที่เป็นรูปที่อยู่ในกายประชุมอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีอยู่สามแยกออกเป็นสามหมวดนะ หมวดแรกเรียกประสาทรูปนะ ประสาทรูปเนี่ยมีอยู่ห้านะมีอยู่ห้ารูป นะเรียกว่าประสาทรูปหรือประสาทรูป นะก็จะมีนะจักขุประสาทรูปประสาทตา โสตประสาทรูปประสาทหู ฆานะประสาทรูปประสาท ของจมูกนะ แล้วก็ชิวหาประสาทรูป ประสาทของลิ้นนะแล้วก็ กายะประสาทรูปประสาทของกาย นะที่จิตมันจะเกิดขึ้นได้ทั้งทุกอนูในตัวเราตรงไหนก็ได้นะจะมีประสาท ประสาทตัวเนี้ยตัวกายะประสาทธาตุเนี่ยอยู่ทั่วเลย จิตสามารถเกิดได้ตลอดนะในในทั้งหมดสิบดวงเนี่ยที่เกิดที่นี่ นะสิบดวงนี้เรียกว่าทวีปัญจวิญญาณสิบเนี่ย นะที่เกิดขึ้นที่ นะเรียกว่าประสาทรูปฮะ วิญญาณสิบเนี่ย นะที่เกิดขึ้นที่ นะเรียกว่าประสาทรูปห้านะหรือรูปประสาทห้า ต่อมาก็รูปที่เป็นรูป นะรูปที่มันกระทบรูปที่ปรากฏ ปรากฏขึ้นมาคู่กับภาษาทรูปเมื่อกี้นะ เรียกว่าโคจรรูป หรือวิสยรูปมีทั้งหมดเจ็ดรูปนะ ก็จะมีรูปที่เป็นสี สีเนี่ยคือเป็นสีสันมันหน้าที่เราเห็นเห็นอะไรได้เนี่ยมันเพราะว่ามีสี ถ้ามันไม่มีสีเนี่ยมันเป็นสีขาวเลยเป็นสีดำเลยมันก็จะมืดไปเลยสีดำสีขาวก็จะขาวไปเลยมันจะไม่เห็นรูปร่างรูปรูปทรง ของรูปวัสดุสิ่งของต่างๆที่เราใช้อยู่ เมื่อเราไปหยิบแก้วหยิบหม้อหยิบชามอะไรมามันจะไม่เห็นเพราะมัน มันเห็นเป็นพื้นเดียวคือมืด หรือมันเห็นเป็นสีพื้นเดียวคือมันสีขาวเนี่ย ก็เห็นไม่ได้เพราะนั้นมันมีทั้งสีมีทั้งสันวรรณะนะออกมาสีแสงอ่ะสีแสงสีสันวรรณะ ออกมาจนเห็นเป็นรูปร่างเราเรียกชื่อสมมุติชื่อได้ทีนี้ นะมีทั้งหมดเจ็ดนะ ก็มี ตัวสีนะแล้วก็ตัว นะ เสียง กลิ่น รส เย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยสามรูปนี้เกิดที่กาย กายเราเวลามีกระแสลมมากระทะเนี่ยมันจะรู้เย็น นะหรือ ถ้าอุณหภูมิที่มันเป็นแดดที่มัน เปลวเป็นเปลวออกมาตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายเนี่ยมันก็จะร้อนอย่างเงี้ยนะเย็นร้อนกายจะรับรู้ตรงนี้ รูปนี้ นะรูปไฟนะ แล้วก็อ่อนแข็งรูปดิน สภาพของดินคือมันตั้งแต่อ่อนนุ่มๆเหมือนปุยนุ่นเหมือนสำลีเนี่ยนี่ก็ยังเป็น เป็นดินอยู่นะ อย่างเงี้ยขึ้นมา อ่อนแข็งเป็นธาตุดินแล้วตึงไหวก็เป็นธาตุลม นะที่เราก้าวขา นะยื่นมือ นะไปหยิบน้ำจัดเมียนะ อิริยาบถที่เดินไป พวกนี้นะเรียกว่าตึงไหวเรียกว่าธาตุลม เจ็ดธาตุลม นะนี่มีทั้งหมดเจ็ดรูปเนี่ยนะมีสี นะมีเสียง มีกลิ่น มีรสมีเย็นร้อนมีอ่อนแข็งมีตึงไหว เจ็ดรูปนี้เราโคจรรูปหรือวิสยรูปนะรูปนอก นะที่ต้องกระทบกับรูปในแล้วเกิดจิตนะ ต่อมานะก็จะเป็นรูปที่ รูปละเอียดรูปละเอียดกึ่ง กึ่งอายตนะหรือกึ่งจิตนะเป็นรูปกึ่งกึ่งไปนะ นะมีทั้งหมดอีกสิบหกรูป นะก็จะมีรูปที่เป็น ลักษณะรูปนะ นะเป็นอุปจยอุปจยรูปนะ ลักษณะมันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอุปจยะนะแล้วก็สันตติ สันตติรูปนะมีการสืบต่อเป็นดับสืบต่อเป็นสันตติอยู่งั้นเพราะรูปมันจะมีอายุยาวกว่ากว่าจิต นะมันเลยสันตตินานนะ ต่อมาก็จะเป็นชราตา ก็จะเสื่อมเสื่อมลงหรือชราลง คำคล้าลงนะ ชราตารูปแล้วก็อนิจจตารูปพังนะรูปนี้อนิจจตาคือพัง พังสลายพังสลายแล้วกลับเกิดใหม่เกิดเป็นอุปยะ นะใหม่สันตติใหม่ แล้วก็ ชลตาใหม่อนิจจตาใหม่ ก็จะเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่อย่างนี้แหละนะ แต่มันมีลักษณะสี่นะเพราะว่ามันอายุยาวมันก็เลยมีสันตติสืบต่อ นะแต่ถ้าจิตเนี่ยลักษณะของมันจะสาม อุปทขณะทิฏฐิขณะภังคขณะ หรือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยมีลักษณะสาม แต่ของรูปมีลักษณะสี่เพราะว่ามันมันมีสันตติสืบต่อ ถึง ห้าสิบเอ็ดอนุขณะ นะ ตัวตัวสันตติสืบต่อมันมีทั้งหมดสี่สิบเก้ามันมีตัวเกิดแล้วก็ตัวดับ นะตัวตัวเกิดคือตัว อุปาทขณะ ตัวดับคือภังคขณะนะแต่ตัวตั้งอยู่นะ ตั้งอยู่นะ นะตั้งอยู่นะมัน ของรูปมันตั้งอยู่นานก็เลยเป็นสันตติสืบต่ออยู่งั้น นะถึงสี่สิบเก้าอนุขณะ นะเนี่ยอย่างนี้ นะเพราะนั้น นี่คือลักษณะรูป ต่อมาก็คือรูปวิการรูปรูปวิการรูปก็มีสาม รูปเบารูปอ่อนรูปควรแก่การงานรูปเบาก็ลหุตารูป รูปอ่อนก็มุทุตารูปรูปสมควรแก่การงานที่เราทำการทำงานรูปเคลื่อนไหวต่างๆพวกนี้นะเกิดจากธาตุลมเนี่ย เรียกว่ากรรมัญญตารูปสมควรแก่กรรมแก่การทำงานต่างๆอีกสามนี่ก็รูปที่เป็น ภาวะรูปอีกสอง นะ ภาวะรูปอีกสองก็เป็นอิตถีภาวะรูปรูปหญิงปุริสภาวะรูปรูปชายชาย นะแล้วก็รูปที่เป็น รูปวิยัตนะวิยัตรูปอีกสองนะ ก็มี วจีวิยัตรูปรูปที่เป็นคำคำที่เราใช้สนทนาสื่อสารกันอยู่เนี่ยรูปคือคำเนี่ยวจีวิยัตรูป รูปพวกนี้เกิดจากจิต แล้วก็ กายวิยัตรูปนะภาษากาย คิ้วหลิวตากระพริบตา หรือการกวักมือ การทำอาการทางกายนะเรียกว่ากายวิยัตรูป นะจากนั้นก็จะเป็นรูป นะที่เป็นหัตถยรูปชีวิตรูป นะโอโอชา โอชารูปโอปารูปนะ แล้วก็ ปริเฉทรูปอากาศรูปอากาศ นะอากาศรูปนะ นะ เนี่ยรูปเหล่านี้นะทั้งหมด ยี่สิบแปดรูปเนี่ยรวมลงหรือประชุมลง ในกายะนะกายะในกายกายของรูป ก็คือร่างกายของเรารูปร่างร่างกายของเรา ที่แยกออกมาเห็นว่าตาหูจมูกลิ้น กายแขนขาลำตัวพวกนี้นะ มันจะประกอบรวมประชุมลงซึ่งรูปต่างๆเหล่านี้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่ต่อกันต่อขั้นกันโดยโดยอากาศปริเฉทรูปนั้น นะตามกลาปะ ของกลุ่มรูปนั้น กลาปะหรือกลุ่มรูปที่เล็กที่สุดนะ นะมันก็จะมีเขาเรียกว่าอวินิคุโพตรูปนะมีทั้งหมดแปดรูป มีดินน้ำไฟลมนะสีกลิ่นรสโอชาเนี่ย แปดรูปเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็มีอากาศธาตุเป็นตัว เป็นที่ตั้งหรือเป็นตัวกั้นกั้นระหว่างรูป คือตัวอากาศเนี่ยมัน มันมีพื้นที่นะมีพื้นที่ที่จะให้รูปต่างๆเนี่ยตั้งได้ ตั้งอยู่ได้เกิดได้อย่างเงี้ย ก็เลยคั่นกันถ้า กลุ่มรูปตรงนี้มันมากขึ้นนะหรือกะลาป่าเหล่านี้มันมากขึ้นมันก็ทำให้รูปร่างร่างกายของสัตว์นั้นมันตัวใหญ่ขึ้น อย่างยุงเนี่ยมันกลุ่มกะลาป่ามันน้อยมันก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละเห็นตัวเล็กๆอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นรูปช้างเนี่ยมันจะต่างกันมหาศาลเลย นะเพราะว่ากลุ่มกะลาป่าที่มันซ้อนก็ซ้อนกันอยู่มากมายเลย เนี่ยแล้วรูปเหล่านี้เกิดเกิดจากอะไรเกิดจากจิตเกิดจากกรรม นะเกิดจากอุตุเกิดจากอาหาร เนี่ยรูปเหล่านี้นะ ที่รูปะเนี่ยรูปะกายะเนี่ย แล้วมันก็มา ประชุมรวมลงที่กาย ที่เรียกว่าร่างกายของคนของสัตว์เนี่ย นะก็เกิดทำงานไปตามหน้าที่ของจิตทีนี้ เพราะว่ามัน ภพภูมิที่เกิดในขันธ์ห้ามันก็ต้องมีรูปและนาม นะรูปและนามรูปก็คือรูปยี่แปดเนี่ยซึ่งอยู่ในกายะเนี่ย นะแล้วนามก็คือนามนามทั้งหมดก็มี มีเวทนามีสัญญามีสังขารแล้วก็มีวิญญาณ นะก็คือ ตัว ตัวจิตแปดสิบเก้าดวงนะแล้วก็ตัว เจตสิกห้าสองดวงเนี่ยรวมลงมา ในตรงนี้เรียกว่าภพภูมิที่เกิดในขันธ์ห้านะ นะก็จะทำให้ มันเกิดการทำงานไปตามหน้าที่ตาม ตามจิตตามกรรมที่ที่มีไว้นั่น นะซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ก็จะได้ นะติดตามในการต่อไปก็เห็นสมควรแก่เวลา ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากคำพระศาสดาไว้ ตัสสะไมหังภิกขเวอปมาตาติกตาโพธิอปมาตาติกโตอนุตตรัตโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรัตโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคนและผู้ที่สนใจใคร่ในธรรมทุกผู้ทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญในพระธรรมของพระศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ